อันนี้ฝากถึงแฟนๆหลายๆท่านที่อยากจะ ซื้อแบบแผ่นเสียงเก็บไว้อย่างเงี้ยก็จะมีจำนวนจำกัดเท่านั้นเราจะไม่ได้แบบ พิมพ์เหมือนเมื่อก่อนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะทำแค่ปริมาณหนึ่งเพราะว่า RS ก็อนุญาตให้เราทำได้แค่ไม่กี่ก๊อปปี้ ครับผมสำหรับแฟนพันธุ์แท้ก็ขอให้ฝากไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่า MV ก็ ทาง Universal Music ทาง RS Music ก็ให้เกียรตินะฮะก็ ให้นางเอาภาพตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยเนี่ย มาตัดมารวมมันอยู่ใน MV เพลงนี้ครับทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอมันคือเพลงที่เป็นเพลงธีม คอนเซปต์ของอัลบั้ม The Golden Age ครับผม
จริงๆพอดูแล้วเขาเขินไหมครับตั้งแต่เขาก็ไม่รับ
ดูแล้วจำตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าใคร
ทำไมเพราะว่า
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีฮะใช่ฮะก็ต้องขอขอบคุณเพลงนี้ขอบคุณมอบให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะนอกจากแฟนคลับแล้วเนี่ยก็ ถ้าไม่มีพี่สื่อมวลชนทุกคนก็คงไม่มีดังในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณนะครับ ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณด้วยไว้เลย
ขอบคุณก่อน
วันนี้ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฝากคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับ
เมื่อไหร่ครับผม
คอนเสิร์ตใหญ่ก็จะมีประมาณช่วง ปลายปี นะฮะช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ชมกันแน่ๆใช่ครับ
เป็นไงได้กลับมารับงานร้องเพลงงานทัวร์คอนเสิร์ตเหมือนเดิมแล้วมัน
เต็มที่แค่ไหน fulfill
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจฮะดีใจที่ได้มารับงานทัวร์แบบทัวร์เยอะเยอะมากตอนแก่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
<laughs> ยังไม่แก่ใช่ไหมฮะยังไม่แก่ใช่ไหมฮะ ก็ยังไม่แก่หรอกฮะแค่อายุเยอะขึ้น สนุกดีฮะเพราะว่าเราได้ไปเหมือนอัลบั้มแรกเลยอะ ใช่ไหมฮะล่องแบบพอไปอีสานก็คือเหมาทั้งอีสานเลยใต้ก็เดี๋ยวกำลังจะไปใต้ก็ใต้ก็ทางใต้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะสนุกดีฮะ
ไหนคนติดตามแฟชั่น
ได้ไป ที่เก่าๆแต่ว่าเห็นอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเป็นไงคนเด็กเจนนี้เขาเห็น
สนุกครับ
รู้สึกเราก็ยังไง
สนุกมากเพราะว่าแบบว่า ทุกคนก็เติบโตไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ไปทุกที่ก็โซเอาหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นแล้วก็ชื่นใจครับก็ขอบคุณแฟนเพลงจริงที่อยู่ด้วยกันมานักร้องก็ถ้าไม่มีคนฟังเพลงก็คงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างไรคนติดตามแฟชั่นของแม่นาย ถ้าไม่สั้นก็จะไม่ขึ้น
จ้ะ
ใช่
อะไรนะครับ
ถ้าไม่สั้นก็จะไม่ขึ้นเวที
ถ้าไม่สั้นกางเกงไม่สั้นไม่มีแรงร้องเพลง
อ๋อใช่เพราะว่าธรรมดาใส่กางเกงขึ้นเวทีเนี่ยมันจะสั้นกว่ากางเกงในเสมอ กางเกงในมันมักจะโผล่มา แฟนคลับข้างหน้าเขาต้องคอยเตือนว่ากางเกงในมันแลบออกมาแล้วนะอะไรเงี้ย
ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเรา success ไหมหรือว่า
รู้สึกว่า ไม่ค่อย success เท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่แล้วมันต้องไม่เห็นกางเกงใน ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นกางเกงที่ใส่มาตั้งแต่เด็กคือเด็กๆก็ชอบเล่นรักบี้ฮะตอนเราเรียนโรงเรียนประจำโรงเรียนกางเกงรักบี้มันก็จะสั้นอยู่แล้ว ใช่ก็เลยเป็นคนใส่แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับดังนะฮะแต่สำหรับคนอื่นเขาจะโอ้โหทำไมสั้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆมีจริงมัน save ยังไงบ้างเพื่อที่ให้ข้างหน้าเวทีเขาแบบว่าไม่แบบว้าว
ให้ไข่ไม่ออกใช่ไหมฮะ
ไม่ safe ไง safe ต้องมีการแบบว่าเออยังไงบ้าง
ก็แค่ใส่กางเกงในเท่านั้นเองฮะ แค่ใส่กางเกงในแล้วก็คือเราเป็นผู้ชายอยู่แล้วมันไม่ต้องอายอะไรมากมายใช่ไหมฮะ ฮะ ปิดให้มิดเก็บอะไรให้มันมิดชิดเท่านั้นเอง
ไม่หวั่นใช่ไหมครับว่ามันจะมีภาพหลุดออกมา
ไม่น่าจะมีนะฮะ ฮะ ส่วนใหญ่คนที่อยู่ข้างหน้าเขาก็สายตาไม่ค่อยดีกันแล้วล่ะ
พอเขาโตมาพร้อมเราก็คงน่าจะเป็นแบบ
เขา น่าจะคล้ายๆเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เห็นเมื่อกี้บอกว่าถ้าครบ100โชว์เมื่อไหร่จะพาวงดนตรีไปฉลอง
พาทีมไป
ใช่คุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะครบ100งานเดี๋ยวว่าจะ พารวมแก๊งวงดนตรีไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยฮะ ก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะไปไหนดีมันก็มีหลากหลายที่ใกล้ๆใช่ไหมฮ่องกง มาเก๊าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่าใกล้ครบแล้ว
ใกล้ครบแล้วครับ
หรือว่าครบแล้ว
ใกล้ครบ100งานแล้วฮะ
อย่างการกลับมาทำงานรับงานเต็ม
ตอน
steam เหมือนศิลปินเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมัน fulfill แค่ไหนสำหรับตัวเราครับ
คือมันเป็นงานที่เรารักอยู่แล้วครับการทำงานมันก็สนุก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่มีความเป็น cycle ก็คือทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันนะแต่ว่าเราเจอคนใหม่ทุกวันทุกวันเจอสถานที่ใหม่ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาดีแล้วก็ feedback ก็ดีที่ทุกจังหวัดทุกที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ happy ฮะมันก็คือความสุขนั่นเองอ่ะมันก็คือทำงานที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานใช่ครับ
ตารางชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมครับพี่
ก็ตารางชีวิตก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะฮะเราก็ได้ร่วมงานกับหลายๆท่านอย่างพี่เอ็ดดี้วันนี้ก็มาจาก Ninja Perfection นะฮะก็เราก็ร่วมกัน เขาเรียกว่าอะไรฮะโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีพี่ๆเอ็นดูหลายๆท่าน นะฮะก็อย่างวันนี้แอร์เอเชียก็เอ็นดูดังก็ให้ดังมาเป็นมาร่วมในแคมเปญ Travelista ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจฮะดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นแบบพี่ๆสื่อมวลชนอาวุโสอย่างตีซุบซิบเนี่ย ยังอยู่คู่วงการบันเทิงมาโดยตลอดนะฮะ ใช่ฮะ